สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องทางน้องนาตยาพี่วาสนา family ครับแม่ๆครับ วันนี้แม่ควรมางัดทั้งงัดนะครับ โอ้โห สวยๆครับกล้วยตานีนะฮะ เฮ้ยกล้วยน้ำว้านะครับโทษขอไปนะครับ กล้วยน้ำว้านะฮะ สวยๆครับแม่ๆครับ โครงการปลูกกล้วยช่วยช้างนะฮะ <laughs> เสียมหนักนะครับเริ่มจะล้าแขนนะฮะ ต้นใหญ่ไปด้วยป่ะแม่ ฮะ
แค่ต้นนี้เนี่ย
เอาเลยสองต้นนั่นแหละ เอามีเครือเหรอเด้นั่น
ไหน อันนี้ไม่ได้เอาแต่ต้นนี้
บอก มา ขุดหน่อกล้วยครับแม่ๆครับไปปลูกนะครับ กอหนึ่งกี่ต้นนะครับ2 4 6 โอ้10 กว่าต้น
ไม่ถ้าเราเอาลูกเล็กออกนะ เวลานี้มันจะลูกใหญ่ มีลูกใหญ่
อะไรคือลูกเล็กครับ
ลูกกล้วยอ่ะลูกใหญ่
อะไรคือลูกเล็กครับ
แต่ว่า กอหนึ่งให้มันมีสัก
4 ต้น
สี่ต้น <coughs> ตามทฤษฎีเรียนรู้
หนูอย่าฟัน อย่าฟันนึงวะเนาะ
โอ้ขนาดฟันดาบเนี่ย
อันนี้แม่บอกว่ามันรีบเหรอหรือว่าไง
ถ้าจะล้มก็ออกเลยครับเอาออกเลยไม่เป็นไรหรอกไปให้พี่นาตยาพี่วาสนากินได้
เนี่ย
ไม่นุ่นกับแม่
อ๋อเดี๋ยวตัด ให้ น่าจะอยากกับพี่วาสนา
ครับ
หนูจะตัดให้นะ
ไม่ตัดตรงข้างหลังแม่หน่อย อย่าให้แม่ล้มลงก่อนโอ้โห แข็งแรงมากครับ
โอ้เสียดายหน่อเล็ก ให้ลูกทาน น่าจะอยากกิน อุตส่าห์ว่าจะหน่อเล็กด้วย หนูอย่าไปฟัน ฟันยกไป ยกไปนู่ นไปรดนะ สายแล้ววันนี้แดดออกเยอะแล้วมันจะได้ไปฉีดปลา
ได้ไหมมันติดให้มันติดต้นใหญ่น้อยไม่ต้อง
ต้นไหนใช่ไหมคะ
พูน มาทางพี่ก็ได้นี่ นี่ครับ จะขุดง่ายไหมต้นนี้น่าจะยากน่าจะยากไปกอใหม่ครับ ทำอะไร โอ้ ได้เรื่องนะฮะ
น้ำมันแตก
2 4มานี่มานี่นี่ มะละกอด้วยครับแม่ๆครับ นี่ครับ กอนี้ก็น่าได้อยู่ได้นี่
ต้นใหญ่ไปไหม ใหญ่ก็ได้ใหญ่ก็
ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันนะฮะนี่ทางนี้แม่ ทางนี้ก่อนนี่มาทางนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้จะนั่งง่ายกว่าครับ
เป็นไรได้ขุดตรงนี้แล้ว
บอกว่าฟังความครับแม่ๆครับ <laughs> เห็นไหมจะได้หน่อด้วยไหมนั่นจะได้หน่อด้วยไหมนั่น เอาให้ได้หน่อน้ำเด้อ ทุนน้อยก็ต้องลงแรงเยอะๆครับแม่ๆครับ
ต้นด้วย ลูกด้วย
ครับ เผลอๆลูก
ได้จำหน่าย
อาจได้ขายได้ด้วยนะ
ใบก็จำหน่ายได้
ใช่ครับ ตัดส่งตลาดได้นะฮะ
แต่รู้สึกว่า
อ่ะมาขุดช่วย <coughs> ดูนะครับ เดี๋ยวก็ นะฮะเตรียม ยาหม่องไว้นะฮะ <laughs> นวดแขนนะฮะ เพราะว่ายังปวดแขนไม่หายนะฮะไปหาหมอฉีดยาก็ยังไม่หายนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับด้ามเสียมยาวมากครับ โอ้ยได้ปะนอนอนนั่นนอ คืองามเถอะเนาะ เดี๋ยว อ่ะ ต้องให้กำลังใจข้างๆครับแม่ๆครับมาให้กำลังใจข้างๆนะครับ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด เป็นยังไงบ้างครับ เป่าปากฮู้ๆแล้วครับเอ้าสู้ครับ เพื่อลูกสาวครับไหวไหมครับ อย่าฝืนนะครับ
ไม่ถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องพัก ถ้าเรารักเราก็ต้องดูแล ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเหนื่อยเราพักถ้ารักเราก็ต้องดูแล ถ้าไม่ดูแลเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เอ๊ะเจอคำคมคำนี้ยิ้มเลย <laughs> เอาจริงๆค่ะถ้าเราเหนื่อยเราก็พักถ้าเรารักเขาเราก็ต้องดูแลเขาเวลาเขาป่วยไข้หรือว่าเวลาที่เขา
แล้ว รักทะเลได้ไหมครับ
ค่ะ
รักทะเลได้ไหมครับ
รักทะเลอะไรคะ
อย่ารักแต่เขาเลยรักทะเลบ้าง
รักเขารักทะเลเหรอ <laughs> รักทุกอย่าง ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะก็มาถ่ายทอดวิถีชีวิตของครอบครัวในแต่ละวันให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็ มาตัดหน่อกล้วยนะคะ
ฮะ มีดอีหยัง
มาตัดหน่อกล้วยให้กับ มาขุด
มีดตัวนี้ซื้อน้ำรถตัว
ต้นหน่อกล้วยนะคะไปปลูก
บอกเอาของ ลาไปใส่ก็ได้อยู่หน้ารถนั่นคมแห้งเลย อยู่หน้ารถ หมออันนี้บ่คมอีกดวงหนึ่งคมกว่านี้
มื้อนั้นซื้อ250ก็บ่คือ ซื้อ100กว่าก็บ่
ดูคุณแม่ค่ะดูคุณแม่พ่อควาน แม่ มาแล้วไม่ยอมเหนื่อยเลยไม่ยอมค่ะดู จะมาขุดช่วย
นั่งเฝ้าอยู่หยังกัน
จะมาขุดช่วยลูกสะใภ้
โอ้ ย พากันนั่ง
เอาเสียมใหญ่มาให้ยาลูกโอ้คนนี้ก็เก่งครับแบกต้นกล้วยให้4ต้นแล้วครับป๊าด โอ้นะครับแข็งแรงมากครับเพื่อแม่วาสนาครับได้ไหมลูก โอ้โห เก่งมากครับเก่งมากครับน้องเก่งนะฮะได้ไหมครับ โอ้โห
คนอ้อมๆนั่น
<coughs>
เอาไปหลายๆมีแห้ง
มาจีให้ได้จัก20 นอสิได้บ่นี่
โอ้ยสิบ่ได้นี่ล่ะจังซี่
นั่นละเอาเบิดแล้วนี่
ตัวนั้นจะเอา
หมอตัวนั้น
นี่แม่นี่แม่
เอานี่ก็สิเอา
อันบ่ลูกน้อย
แบบนี้ได้อยู่เนาะนี่เนาะ
ได้
มันได้เมดนั่นแหละมันเกิดเมดว่าแต่มันเกิดละ
แต่ว่าตัวนี้อย่าเอานี่มันเหี่ยว
มันเหี่ยวต้นผอมมากนะครับไม่ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ครับแม่มันไม่สวยนะครับ ถ้าต้นผอมแห้งบ่สวยนะครับ เลือกต้นที่ เลือกต้นที่แบบมีน้ำมีนวลเยอะๆนะครับแบบนี้ครับ นี่คือครับไง
มันใหญ่นี่ละ
ครับ เวลาแตกกอนี้คือ แตกกอใหญ่นะฮะ คุณแม่จะไปเกี่ยวข้าวครับคุณแม่จะไปเกี่ยวข้าวนะครับบ่ได้เกี่ยวซอยเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเอาเบิดนั่นแหละครับผม ครับครับ เดี๋ยวไป นั่นน่ะอยู่หน้ารถน่ะไปเอาให้พ่ออยู่ใต้เบาะนั่นน่ะ มีด ไอ้มีดตะขอถางเงาบังนัดคมจังซี่เลย คมแห้งอีหลีดวงนั้น ใส่ดี
ไปเบรกเขาซอยยาพุ่น
น้องว่าแม่สิขุดนอกกล้วยซอย นี่ก็แบกเสียมอย่างดี
เขามาจากพูน
นี่ก็ไปเก็บของเก่าปังงวนมา ฝนมานี่เอาเด้งอลงคงก็มาแต่งเอา
ว่าอันนี้มันว่า อันนี้ว่าใส่ได้ห้ามหายหายบ่สั่น กลับมาหาของบ่เห็นนี่ อันนี้เลยล่ะไหนน้ำมาให้แม่หน่อยลูก ได้อีกแล้วตัวนี้ได้อีกแล้ว ได้
ก็กรอบ
แต่ว่ากะทิ
ครับผมก็
แล้วก็ทอดข้างในมัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
นี่มันกำลัง
ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านครับบางครั้งนะครับพ่อควรไม่ควรอาจจะตอบคอมเมนต์ช้านะครับต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะครับ
กำลัง
เยี่ยมมากเลยครับแบกได้4 ต้นครับ
ขอน้ำหน่อยลูกขอน้ำให้แม่
<laughs> ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
อีแม่กดซอยจนได้ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family ครับแม่ๆครับ วันนี้แม่ควรมางัดทางงัดนะครับ โอ้โห สวยๆครับกล้วยตานีนะฮะ เฮ้ยกล้วยน้ำว้านะครับขอโทษขออภัยนะครับกล้วยน้ำว้านะฮะ สวยๆครับแม่ๆครับ โครงการปลูกกล้วยช่วยช้างนะฮะ <laughs> เสียมหนักนะครับเริ่มจะล้าแขนนะฮะ ต้นใหญ่ไปด้วยป่ะแม่ ฮะ เอาเลยสองต้นนั่นแหละ เอามีเครือเหรอเด้นั่น
ไหน อันนี้ไม่ได้เอาแต่ต้นนี้
มอง มา ขุดหน่อกล้วยครับแม่ๆครับไปปลูกนะครับ กอหนึ่งกี่ต้นนะครับ2 4 6 โอ้10 กว่าต้น
กล้วยถ้าเราเอา ลูกเล็กออกนะคะ เวลานั้นมันจะลูกใหญ่ เป็นลูกใหญ่
อะไรคือลูกเล็กครับ
ลูกกล้วยอ่ะลูกใหญ่
อะไรคือลูกเล็กครับ
แบบว่า ก้อนหนึ่งให้มันมีสัก
4 ต้น
4 ต้น <coughs> ตามทฤษฎี
หนูอย่าไปฟัน อย่าฝันนึงวะเนาะ
โอ้ขนาดนี้นะ
ถ้าจะล้มก็เอาออกเลยครับเอาออกเลยไม่เป็นไรหรอกไปให้พี่นาตยาพี่วาสนากินได้
อันนี้เหรอ
ไม่นุ่นกับแม่
อ๋อเดี๋ยวเราตัดอันนี้ตัดให้ พี่นาตยากับพี่วาสนาเนี่ย
ครับ
หนูจะตัดให้นะ
ไม่นี่ตัดตรงข้างหลังแม่หน่อย นะให้แม่ล้มลงก่อนโอ้โห แข็งแรงมากครับ
โอ้ยจะได้หนอนไหม โอ้ย ทันยกไป ยกไปนู่นไปรถนะ เอาไหมเอาอันนี้ออกยกมันจะได้ไปถูกตา
ได้ไหมมันปิดให้มันปิดต้นใหญ่น้อยไม่ต้อง
ต้นไหน
ปูน มาทางพี่ก็ได้นี่ ครับ จะขุดง่ายไหมต้นนี้น่าจะยากน่าจะยากไปกอใหม่ครับ ทำอะไร โอ้ย ได้เรื่องนะฮะ
ครับ แผลมันแตกออก
2 4มานี่มานี่มานี่
เอาสัก20 ต้นก็พอนะ
ครับ มะละกอด้วยครับแม่ๆครับ นี่ครับ กอนี้ก็น่าได้อยู่ด้วยนี่ กอใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันนะฮะนี่ทางนี้แม่ ทางนี้ก่อนนี่มาทางนี้ก่อน ตัวนี้จะนั่งง่ายกว่าครับ บอกว่าฟังความครับแม่ๆครับ <laughs> เห็นไหมจะได้หน่อด้วยไหมนั่นจะได้หน่อด้วยไหมนั่น เอาให้ได้หน่อน้ำเด้อ ทุนน้อยก็ต้องลงแรงเยอะๆครับแม่ๆครับ
สู้เพื่อลูกสาวค่ะ เราได้กินต้นด้วยกิน ลูกด้วย
ครับ เผลอๆลูก
ได้จำหน่าย
อาจได้ขายได้ด้วยนะฮะ
ใบก็จำหน่ายได้
ใช่ครับ ตัดส่งตลาดได้นะฮะ
ถ้าเราเอาไปได้
อ่ะมาขุดช่วย <coughs> ดูนะครับ เดี๋ยวก็ นะฮะเตรียม ยาหม่องไว้นะฮะ <laughs> นวดแขนนะฮะ เพราะว่ายังปวดแขนไม่หายนะฮะไปหาหมอฉีดยาก็ยังไม่หายนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับด้ามเสียมยาวมากครับ โอ้ยได้ปะนอนอนั่นนอ คืองามเสียเนาะ เดี๋ยว อ่ะ ต้องให้กำลังใจข้างๆครับแม่ๆครับมาให้กำลังใจข้างๆนะครับ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด เป็นยังไงบ้าง <laughs> เป่าปากฮู้ๆเลยครับเอ้าสู้ครับ เพื่อลูกสาวครับไหวไหมครับ อย่าฝืนนะครับ
ไม่ถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องพัก ถ้าเรารักเราก็ต้องดูแล ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเหนื่อยเราพักถ้ารักเราก็ต้องดูแล ถ้าไม่ดูแลเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เอ๊ะเจอคำคมคำนี้ยิ้มเลย <laughs> เอาจริงๆค่ะถ้าเราเหนื่อยเราก็พักถ้าเรารักเขาเราก็ต้องดูแลเขาเวลาเขาป่วยไข้หรือว่าเวลาที่เขา
แล้ว รักทะเลได้ไหมครับ
ค่ะ
รักทะเลได้ไหมครับ
รักทะเลอะไรคะ
อย่ารักแต่เขาเลยรักทะเลป่ะ
รักเขารักทะเลเหรอ <laughs> รักทุกอย่างค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะก็มาถ่ายทอดวิถีชีวิตของครอบครัวในแต่ละวันให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็ มาตัดหน่อกล้วยนะคะ
ฮะ มีดอีหยัง
วันนี้มาตัดหน่อกล้วยให้กับ มาขุดต้นหน่อกล้วยนะคะไปปลูก
มีดตัวนี้ซื้อน้ำรถตัว บ่เอาของ ลาไปใส่ก็ได้อยู่หน้ารถนั่นคมแห้งเลย อยู่หน้ารถ หมอนี่บ่คมอีกดวงหนึ่งคมกว่านี้
ดูคุณแม่ค่ะดูคุณแม่พ่อควาน แม่ มาแล้วไม่ยอมเหนื่อยเลยไม่ยอมค่ะดู จะมาขุดช่วย จะมาขุดช่วย
โอ้ย พากันนั่ง
เอาเสียมใหญ่มาให้ยาลูกโอ้คนนี้ก็เก่งครับแบกต้นกล้วยให้4ต้นแล้วครับป๊าด โอ้นะครับแข็งแรงมากครับเพื่อแม่วาสนาครับได้ไหมลูก โอ้ เก่งมากครับเก่งมากครับน้องเก่งนะฮะได้ไหมครับ โอ้โห
คนอ้อมๆแล้วก็ คนอ้อมๆ คนเอาไปหลายๆมีแห้งคน
มาจีให้ได้จัก20 นอสิได้บ่นี่
เป็นยังสิบ่ได้ดีหลายจังซี่
นั่นละเอาเบิดแล้วนี่
บอกคนนั้นจะเอาไป
มันก็สุกแล้วได้มัน
หมอตัวนั้น
นี่แม่นี่
เอานี่ก็สิเอา แบบนี้ได้อยู่เนาะนี่เนาะ
ได้
มันได้เมดนั่นแหละมันเกิดมันว่าจะมันเกิดแล้ว
แต่ว่าตัวนี้อย่าเอานี่มัน
มันเหี่ยวต้นผอมมากนะครับไม่ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ครับแม่มันไม่สวยนะครับ ถ้าต้นผอมแห้งบ่สวยนะครับ เลือกต้นที่ เลือกต้นที่แบบมีน้ำมีนวลเยอะๆนะครับแบบนี้ครับ ทั้งทีครับไง
มันใหญ่นี่ได้ละ
ครับ เวลาแตกกอนี้คือ แตกกอใหญ่นะฮะ คุณแม่จะไปเกี่ยวข้าวครับคุณแม่จะไปเกี่ยวข้าวนะครับบ่ได้เกี่ยวซอยเด้อมื้อนี้
สามนอมันแม่อ้อมต้น
เดี๋ยวเอาเบิดนั่นนะครับผม
นี่นะ
ครับครับ เดี๋ยวไป นั่นน่ะอยู่หน้ารถน่ะไปเอาให้พ่ออยู่ใต้เบาะนั่นน่ะ มีด ไอ้มีดตะขอถางเงาบังนัดคมหนึ่งสี่เลย คมแห้งอีหลีดวงนั้น
มา
ใส่ดี
เอามาแม่สิคุดนอกไว้ซอย จะแดกเสียมยังดี
นี่ก็ไปเก็บของเก่าปังวนมา ฝนมานี่เอาดิ
ว่าอันที่
ง้อลงโค้งก็มาแต่งเอา
ว่าใส่ได้หามขายขายก็สั่นกลับมาหาของมาเห็น นี่ได้ละไหนน้ำมาให้แม่หน่อยลูก ใกล้ขึ้นแล้วตัวนี้ใกล้ขึ้นแล้วยุกแล้วนี่มันหักนี่นะ
คนอ้อมๆ
จะว่าไปมัน
ครับผมก็
แล้วก็จอดข้างในมัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
นี่มันกำลังตกบน
ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านครับบาง
ตัวนั้นมันดินมันแข็ง
ครั้งนะพ่อกวนไม่ควรอาจจะตอบคอมเมนต์ช้านะครับต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะครับ เยี่ยมมากเลยครับแบกได้4 ต้นครับ
ขอน้ำหน่อยลูกขอน้ำให้กินหน่อยนะ
แม่มันเหี่ยว
<laughs> ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อีแม่กลซอยจนได้ครับ